ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับเร่งบริหารจัดการน้ำกว๊านพะเยาลดกระทบเน้นย้ำส่วนราชการเตรียมพร้อม 24 ชั่วโมงช่วยเหลือประชาชน ที่ห้องศูนย์บัญชาการจังหวัดพะเยาชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดพะเยา นายรัฐพล นราดีศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานำหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมหน่วยบริหารจัดการน้ำครั้งที่ 6 ประจำปี 2567 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อหาแนวทางการเร่งระบายน้ำขังในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่จุดประตูระบายน้ำประมงบ้านร่องไผ่ตำบลบ้านต๋อมอ่างเก็บน้ำแม่ปีมสะพานลำน้ำอิงบ้านห้วยบงตำบลแม่ปืม เพื่อตรวจสอบระดับน้ำพร้อมประเมินสถานการณ์และวางแผนการบริหารจัดการน้ำรวมถึงให้กำลังใจแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่
ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับได้สั่งการให้อำเภอที่อยู่ติดน้ำอิงเร่งระบายน้ำและกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำขณะเดียวกันครับให้ระดมกำลังเร่งเสริมคันดินเพื่อป้องกันตลิ่งส่วนอำเภอที่มีสถานการณ์อุทกภัยหากมีความต้องการกำลังคนและเครื่องจักรกลให้ร้องขอมายังศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดพะเยารวมถึงส่วนราชการเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง
ขณะที่การบริหารจัดการน้ำกวานพะเยาที่ขณะนี้มีปริมาณน้ำเอ่อล้นท่วมพื้นที่บริเวณรอบกวานพะเยาคาดว่าในวันที่ 5 กันยายนนี้น้ำกวานจะลดลงเหลือประมาณ 55 ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนในวันที่ 1-7 กันยายนนี้จังหวัดพะเยาจะมีปริมาณฝนตกเพิ่มขึ้นจึงขอให้ประชาชนทุกพื้นที่เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ด้วยค่ะ ยังอยู่กันที่จังหวัดพะเยานะคะผู้ว่าราช